วิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเทคนิคการใช้ MACD ครับ แต่ว่าไม่ใช่เทคนิคของตัวผมเองนะ แต่เป็นเทคนิคของ Lener TO ซึ่งเขาเป็นยูทูบเบอร์สายการเงินสายการเทรดที่มีผู้ติดตามกว่า1,500,000 คนเลยทีเดียวนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์สายการเทรดที่มีผู้ติดตามเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง 3 เทคนิคในการเทรดด้วย MACD ในรูปแบบของ Lener TO กันนะครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องคำเตือนความเสี่ยงและจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ การซื้อขาย CFD หรือการซื้อขาย Forex การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยงสูงจึงไม่เหมาะกับนักลงทุนทุกๆคน มูลค่าของการลงทุนก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะทำให้เงินลงทุนของคุณผู้ฟังกลายเป็นศูนย์ไปเลยก็ได้ ดังนั้นควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และวิดีโอต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่ผมมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผม ไม่ใช่วิดีโอมาชี้นำการลงทุนมาสอนการลงทุนหรือมาแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ เนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ MACD ในรูปแบบของ Lener TO ซึ่งเขาจะใช้ MACD ในรูปแบบฉบับของตัวเขาเองนะครับ ก็จะเป็น 3 เทคนิคในการใช้เนาะแต่ว่า เนื้อหาของเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นอยู่บ้าง ผมก็เลย มาสรุปในรูปแบบของตัวผมเองนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้หลักๆ ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแทรกเข้าไปด้วย แล้วก็เทคนิคส่วนตัวของผมแทรกเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง 3 เทคนิคมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับ เขาก็จะทำนายว่าราคานี้มันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าแนวโน้มขาลงที่แข็งแรงหรือยัง ให้ดูสัญญาณโมเมนตัมที่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีละข้อเนาะ แต่ว่าผมสรุปภาพรวมให้เข้าใจก่อนนะครับ อันดับที่ 2 ก็คือ คัดกรองเทรนด์ว่าเทรนด์นี้มันมีความแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ ในข้อที่ 2 นี้ผมคิดว่าเนื้อหาที่ของเขาที่จะนำเสนอมาอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ตลาด Forex ตลาดฟิวเจอร์ ตลาดคริปโต หรือว่าตลาดหุ้นที่เป็น CFD สักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยคิดว่าข้อที่ 2 นี้อาจจะยังไม่สำคัญมากนัก ส่วนข้อที่ 3 ครับ คือหาโอกาสว่าราคานั้นมันจะทะลุแนวรับหรือแนวต้านได้หรือไม่ อันนี้ก็จะเป็น 3 เทคนิคของเขานะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปดูการเซตค่าแล้วก็การตั้งค่าเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่เคยใช้ MACD หรือว่ายังไม่เข้าใจว่า MACD นั้นใช้อย่างไรเนาะนะครับวิธีการใช้ก็สามารถที่จะกดไปที่เครื่องมือ Indicator ได้เลยครับ ตามภาพเลยเนาะ นี่ครับเข้ามาที่ Indicator ครับแล้วก็เลือก Oscillator แล้วก็เลือก MACD ครับค่าหลักๆที่เขาจะใช้ก็คือ 15 35 แล้วก็ 9 อันนี้เป็นค่าหลักๆที่ เทรดเดอร์ทั่วไปจะนิยมใช้กันนะครับ ก็เมื่อได้แล้วก็กดโอเคครับ ค่าดั้งเดิมจะเป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราก็เลือกอีกค่าหนึ่งครับ ก็คือเปิดมาที่ Navigator ครับ แล้วก็เลือก Indicator เนาะแล้วก็หาคำว่า moving average นะครับ เมื่อหาคำว่า moving average เจอแล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับสักครู่นะครับ นี่ครับ เมื่อหาเจอแล้วเราก็ลาก moving average ลงมาตรงที่หน้าต่าง MACD นะครับ เมื่อลากปุ๊บเราก็ปล่อย เมื่อปล่อยปุ๊บ เราก็เลือกค่าที่ต้องการครับ ส่วนค่าของเขาเขาใช้อยู่ 2 เส้นหลักๆ ด้วยกัน ก็คือเส้น 26 อันดับแรกนะครับ เส้น 26 ก็เลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะได้เป็นค่าตามภาพที่ผมตั้งเอาไว้เนาะ ก็กดโอขออภัยครับ ยังลืมอีกจุดก็คือ first indicator data ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะ ไม่งั้นตัวเส้น MA ของเราจะไปโผล่ตรงที่กราฟราคาแทนนะครับ ต้องให้มันมาแสดงที่ indicator นะก็กดโอเคเข้าไปครับ เมื่อกดโอเคเข้าไปแล้วเราก็จะเห็นได้ว่ามันมี 1 เส้นเนาะ เราก็ต้องเพิ่มมาอีก 1 เส้นครับ เพิ่มมาอีก 1 เส้นก็ลากมาที่กราฟเหมือนเดิมเลย อันนี้เดี๋ยวผมลองกดคลิกให้ดูโดยที่ผมเลือก apply to เลือกที่โค้ดไม่ใช่ first indicator data ตรงนี้นะครับ ลองดู นี่ครับ ตัว MA มันก็จะไปแสดงที่กราฟราคานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอลบออกไปก่อน ลากกลับมาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าขอเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วกัน จะได้ไม่งงนะครับ พอเปลี่ยนเป็นสีแดงปุ๊บ เลือกตรงนี้เป็น 12 ครับ อันนี้เป็นค่าตามหลักของ Lehner TO นะครับที่เขาใช้ ขออภัยครับ เมื่อกี้ผมลืมกดตรงนี้นะครับ เมื่อได้ 12 แล้วเราก็จะได้ตามภาพแบบนี้ ก็เหมือนกับตัวอย่างข้างบนที่ผมเซตเอาไว้เลยนะครับ แต่ทำไมผมต้องเซตใหม่ก็เพราะว่าค่าเดิมนั้นผมมีการเซตค่าเบื้องต้นเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อว่าเวลาที่ผมจะได้นำมาอธิบายเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในการหาว่าเอ๊ะตรงนี้คืออะไร แล้วเราควรที่จะทำอย่างไรนะครับ ผมก็เลยเซตค่าเอาไว้ ผมขอลบตัวเมื่อกี้ออกไปแล้วกันนะครับ จะได้ใช้ค่าเดิมที่ผมเซตเอาไว้ โอเค หลักการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย indicator ก็จะมีด้วยกันอยู่หลาย ๆ ปัจจัยด้วยกัน แต่หลัก ๆ ที่ผมชอบใช้ก็คือการใช้หา Divergence ครับ Divergence คืออะไร Divergence ก็คือสัญญาณที่บอกว่าราคากับ Indicator นั้นมันสวนทางกัน เดี๋ยวผมให้ดูภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าดูจากภาพตรงนี้เห็นไหมครับว่าราคานั้นทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลง ต่ำลง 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 ต่ำลงเรื่อยๆ แต่ว่า Indicator นั้นมีการปรับตัวสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ก็คือว่ามันมีความย้อนแย้งกัน ถ้าเกิดว่ามีความย้อนแย้งกันแบบนี้แสดงว่ามันคือ Divergence นั่นเองครับ ถ้าเกิดว่า Divergence เนาะเราก็สามารถที่จะทำนายเบื้องต้นได้ว่าราคาที่เห็นอยู่นี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มก็เป็นไปได้ครับ อย่างเช่นตอนนี้ราคามันมีการปรับตัวลง ปรับตัวลง แล้วมันเกิด Divergence ขาขึ้นเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้คือ Divergence ขาขึ้นเนาะ ดูอย่างไรก็ดูจาก Indicator ถ้าเกิดว่าเราลากเส้นขึ้นมา แล้วเส้นนี้เป็นเส้นขาขึ้น ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเส้นนี้มันอยู่บริเวณแนวรับเนาะมันก็คือว่าเป็น Divergence ขาขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันอยู่ข้างบนก็คือ Divergence ขาลงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเนาะ เมื่อเกิด Divergence ขาขึ้นสิ้นสุดลง ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นจริงๆครับ ถ้าดูจากตรงนี้ ตัวราคามีการปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นราคาก็มีการ ปรับตัวลงนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้แล้วก็เห็นได้ว่าอ๋อตัว MACD มีการปรับระดับลง อันนี้คือหลักการเบื้องต้นที่หลายๆ คนชอบใช้ MACD นะครับ ส่วนตัวผมเองก็ชอบใช้ในการหา Divergence เช่นเดียวกัน ซึ่งเดี๋ยวผมขออธิบายคำว่า MACD นิดหนึ่งนะครับ MACD ก็คือ Indicator ตัวนี้เขาเรียกว่า MACD ซึ่งมีชื่อเต็มๆว่า Moving Average Convergence Divergence นะครับ อันนี้คือชื่อเต็มๆของ MACD เนาะ เมื่อมีชื่อย่อก็เลยชื่อว่า MACD ซึ่งมีชื่อเต็มๆว่า Moving Average Convergence Divergence ซึ่งเมื่อกี้ผมพูด Divergence ไปแล้ว มาพูดถึง Convergence ดีกว่าว่า Convergence คืออะไร Convergence ก็คือการที่ราคากับ Indicator นั้นมองไปในทิศทางเดียวกัน อย่างตัวนี้ครับ ราคามีการปรับตัวลง แล้ว Indicator ก็มีการปรับตัวลง เช่นเดียวกัน แต่อันนี้อาจจะไม่เห็นชัดเนาะแต่ผมขอหาตัวอย่างที่มันเห็นชัดกว่านี้หน่อยนะครับ ตัวอย่างนี้น่าจะเห็นชัด ถ้าเกิดว่าดูจากภาพตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวราคามีการทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงเรื่อยๆ แต่ว่าตัว MACD ก็ต่ำลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน แบบนี้เห็นพ้องต้องกันก็คือเป็น Convergence ซึ่งสำหรับตัวเทรดเดอร์หลายๆ คนรวมถึงตัวผมเองด้วย จะไม่ใช้สัญญาณจาก Convergence เพราะมันไม่มีสัญญาณอะไรที่เป็นนัยสำคัญในการวิเคราะห์กราฟราคาเนาะ ดังนั้นเราก็จะโฟกัสไปที่ Divergence เป็นหลักนะครับ ทีนี้ตัวแท่งๆตรงนี้เขาเรียกว่า Histogram ก็คือเป็นแท่ง Histogram ของ MACD ซึ่งแท่งนี้ก็จะมีนัยสำคัญ เดี๋ยวผมจะขออธิบายในส่วนของเทคนิคการใช้ MACD แล้วกันนะครับ ส่วนเส้นจุดแดงๆตรงนี้ หลายๆคนก็จะเรียกว่าเส้น Signal นั่นเองนะครับของ MACD เช่นเดียวกัน ส่วน MACD ผมอยากให้คุณผู้ฟังมองว่าเป็นภูเขา เส้น00ตรงนี้ก็คือเส้นศูนย์กลางนะครับ ถ้าเกิดว่าให้แบบจินตนาการให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะก็ให้คุณผู้ฟังจินตนาการว่าเส้นตรงนี้มันคือระดับน้ำนะครับ ไอ้ภูเขาที่อยู่ข้างบนนี้ก็คือภูเขาเหนือน้ำไอ้ภูเขาที่อยู่ข้างล่างนี้ หรือว่าคว่ำลงตรงนี้ก็คือภูเขาใต้น้ำให้เรานึกแบบนี้เนาะเราจะได้จินตนาการแล้วก็เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ที่ผมเพิ่มมา 2 เส้นเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ได้มาจากตัว MACD เนาะแต่ว่ามาจากเส้น EMA ที่ผมเพิ่งเพิ่มมาเมื่อสักครู่นี้ 2 เส้นนี้ ซึ่งเป็นเส้น 26 และเส้น 12 นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นค่าของ TO ที่เขาใช้เนาะส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ ส่วนตัวผมจะชอบใช้ในการหา Divergence แบบนี้มากกว่านะครับ ทีนี้หลักการวิเคราะห์กราฟราคา หรือว่าเทคนิคการใช้ MACD ของ Lener TO เขาจะใช้ด้วยกันอยู่ 3 วิธีด้วยกัน เทคนิคแรกครับ ใช้หาโมเมนตัมว่าราคามันมีการปรับตัวที่แข็งแรงหรือไม่ แข็งแรงหรือไม่เขาดูจากตรงไหน สมมุติว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมองตามภาพเนี่ยมันคือแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับราคามันมีการปรับตัวขึ้นไป สมมุติตอนนี้ราคาอยู่บริเวณตรงนี้พอดี ถามว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราควรที่จะเปิดออเดอร์ buy หรือว่าถ้าเราเปิดออเดอร์ buy ตอนนี้ทันไหม ราคาที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น มันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่ไหม ตัว Lener เขาใช้ตัว histogram หรือว่าตัวแท่ง MACD ในการ confirm นั่นเองนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราดูจากภาพเนาะตอนนี้ราคาปัจจุบันตอนนี้เลย ราคานั้น ตัวแท่ง histogram นี้มันเป็นแท่งที่เล็กมากๆนะครับ ถามว่าแท่งเล็กแบบนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าแนวโน้มนั้นมันอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งแล้วนะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้มันเป็นแนวโน้มขาขึ้น ตอนนี้มันอาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า เลื่อนภาพมาดูเนาะ เห็นไหมครับ ตอนนี้ราคานั้นมีการปรับตัวร่วงลงมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตัวแท่ง MACD เนาะ ตอนนี้เกิดภูเขาใต้น้ำ เกิดภูเขาใต้น้ำหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าราคานั้นมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นในแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ จะเป็นแนวโน้มขาลงที่แข็งแกร่งหรือไม่ จะเป็นโมเมนตัมที่แข็งแกร่งในแนวโน้มขาลงหรือไม่ ก็ดูจากแท่งตัว MACD ครับ ยิ่งแท่งยาวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งบอกว่าตัวแนวโน้มนั้นมันมีความแข็งแรงมากเท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองจากตรงนี้เนาะ เราก็จะเห็นภาพได้เบื้องต้นว่า อ๋อ มันก็ยาวพอสมควรเลยแหละ ทีนี้เราก็เลื่อนดูครับ เลื่อนดู อ่ะ ถ้าเราดูจากตรงนี้เนาะ ก็เห็นได้ว่าไอ้แท่งของมันนี้นะครับ แท่ง MACD นี้ก็ลดระดับลงแล้ว แถมเป็นภูเขาขาขึ้นอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตรงนี้เนาะ ตอนนี้ MACD ก็เป็นแท่งที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งทีเดียวนะครับ เป็นแท่งที่ยาวทีเดียว ก็อาจจะบอกว่า ตอนนี้ราคาก็คงเป็นแนวโน้มขาลงแล้วแหละ ขออภัยนะครับ ผมลืมบอกไปว่า ผมใช้ time frame 1 ชั่วโมง ซึ่ง time frame ที่ดีในการใช้ MACD เนาะ ก็คงต้องมากกว่า 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเร็วกว่านี้เราก็อาจจะเจอสัญญาณหลอกได้บ่อยมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้ก็ได้ครับสำหรับเทรดเดอร์ที่ใช้ การวิเคราะห์ระยะยาวถือออเดอร์ยาวๆเนาะก็สามารถที่จะใช้ time frame ที่ใหญ่กว่านี้ได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการวิเคราะห์ของเขาข้อแรกเนาะก็คือใช้ confirm ว่ามันเป็นโมเมนตัมที่แข็งแรงหรือไม่ สมมุติว่าตอนนี้ราคามันอยู่ในแนวโน้มขาลง มันจะเป็นแนวโน้มขาลงที่แข็งแรงหรือไม่ก็ดูจากตัวความยาว หรือว่าดูจากความสูงของภูเขาแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นภูเขาใต้น้ำที่สูงทีเดียว ก็หมายความว่ามันก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาลงที่แข็งแกร่งเนาะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปได้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพ ไอ้ภูเขาที่สูงๆนั้น มันก็มีการลดระดับลง อันนี้เราก็ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์ sell อยู่ เราก็ค่อยๆทยอยขายก็ได้นะครับ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่า เอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรต่อ ถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพเนาะยังไม่ถึงตรงจุดนั้นนะครับ ราคาหรือว่าตัวแท่งภูเขานี้มันก็เหมือนจะสูงไปเรื่อยๆ ก็อาจจะหมายความว่ามันมีแรงขายที่เยอะมากๆ หรือว่าราคานั้น อยู่ในแนวโน้มขาลงที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นหลักการวิเคราะห์ของ Lener TO ในข้อแรกนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือเขาจะใช้สัญญาณ MACD ในการคัดกรองเทรนด์ว่าเทรนด์นั้นมันเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าแนวโน้มขาลง ว่ามัน confirm ไหมว่ามันจะเป็นแนวโน้มแบบนั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าสำหรับเทรดเดอร์ในตลาด Forex อาจจะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตรงนี้สักเท่าไหร่ โดยเฉพาะเทรดเดอร์ที่เทรดทั้งแนวโน้มขาขึ้นและแนวโน้มขาลงเนาะ ผมมองว่าข้อที่ 2 นี้อาจจะไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเลเนอร์เองเขาก็ค่อนข้างที่จะเทรดแบบยาวเนาะ ใช้ time frame แบบ week หรือว่ารายวันแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากที่จะ รับชมวิดีโอต้นฉบับแล้วก็สามารถรับชมได้นะครับ ทีนี้ผมเลยอยากที่จะขอข้ามข้อที่ 2 ไปข้อที่ 3 เลยครับ ข้อที่ 3 ก็คือ หาโอกาสในการ break out ว่าราคาจะสามารถที่จะทะลุแนวรับแนวต้านไปได้หรือไม่ ถ้าเกิดว่า คุณผู้ฟังไม่เข้าใจคำว่า break out เนาะเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมแล้วกัน ก็คือการ break out ก็คือการที่ราคานั้นมันสามารถที่จะทะลุแนวรับหรือแนวต้านไปได้ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ จริงๆแล้วผมก็ทำตัวอย่างเอาไว้แล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการหาด้วย นี่ครับ อันนี้คือการ break out แนวรับ อันนี้คือการ break out หลอกที่แนวต้าน อันนี้คือ break out จริงๆ ที่แนวรับนะครับ break out หลอกทำไมถึงเรียกว่า break out หลอก หลอกก็เพราะว่ามันเคยทะลุแนวต้านไปได้แล้ว แล้วมันก็กลับลงมาครับ อันนี้คือการ break out หลอกนะครับ แล้วมันก็กลับมาอยู่ใน กรอบ sideway เนาะ แล้วมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงสักพักหนึ่งมันก็มีการปรับตัวลง อันนี้เราเรียกว่า breakout เกิดขึ้นจริง ๆ แล้วบริเวณตรงนี้นะครับ อันนี้คือ breakout ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ทีนี้ เลเนอร์นั้นเขามองว่าการที่เราอยากจะรู้ว่า breakout หรือไม่นะครับ โดยทั่วไปเลย เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ภาพของเลเนอร์เขาวาดให้ดูว่า ถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นแล้วลงเลยเนี่ย ในกรอบ sideway มันก็มีโอกาสสูงที่มันจะขึ้นและลงอยู่ในกรอบแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิด sideway เล็ก ๆ หรือว่าเกิดเหมือน ใบเลื่อยนะครับ มันก็มีโอกาสสูงที่ราคานั้นจะทำการ breakout ไปได้ถ้าดูจากภาพเนาะเขาวงกลมสีเหลืองให้ดู ก็ทำให้เห็นว่า ถ้าเกิดว่ามันเริ่มยึกยึกเยยเยยอยู่บริเวณแนวต้านแล้วมันก็มีโอกาสสูงมากที่มันจะทำท่าทีทะลุแนวต้านไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าในตัวอย่างเนาะก็จะเป็นโซนบริเวณตรงนี้ แต่อันนี้ไม่เกิด breakout เกิดขึ้น แต่ทีนี้ เราอยู่ในหัวข้อของ MACD เราจะใช้ MACD ในการช่วยตัดสินใจอย่างไรว่ามันจะเกิด breakout ขึ้นหรือไม่ ถ้าเกิดว่าดูจากภาพประกอบของเลเนอร์ก่อนนะครับเลเนอร์เขาให้ดูภาพนี้ในกรอบสีเหลือง เห็นได้ว่า MACD นั้นมันเกิดภูเขาลูกเล็ก ๆ เกิดขึ้นทั้งบนน้ำและใต้น้ำถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้ ส่วนกราฟราคาก็วิ่งอยู่ในตรงนี้นะครับ เขาก็ตีเส้น trend line ให้ดูเนาะ แล้วก็ลากเส้นให้ดูว่าจุดต่ำสุดมันก็ค่อนข้างที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้น ส่วน MACD ก็ทำภูเขาที่ต่ำเตี้ยเรื่อยๆนะครับ คือมันยังมันตัดสินใจอะไรตอนนี้ไม่ได้ว่าราคามันจะเป็นอย่างไร ทีนี้เลเนอร์เขาก็เลยเลื่อนภาพกราฟขึ้นมา จากในวงกลมสีเหลืองนะครับ จากไฮไลท์สีเหลืองนี้ก็เห็นได้ว่าราคานั้นมีการร่วงลงมา ร่วงลงมา ก็เห็นได้ว่า มันเกิดแท่ง MACD สีแดงเกิดขึ้น หรือว่าภูเขาใต้น้ำเกิดขึ้นนะครับ จากภาพนี้หมายความว่าในตอนที่ MACD นั้นมันเกิดภูเขาลูกเล็ก ๆ เราอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำนายได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในแนวโน้มทางใด แต่ที่แน่ๆก็คือเรารอสัญญาณได้เลยครับ เรารอสัญญาณได้เลยว่ามันจะต้องเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับ ไม่ขึ้นหรือลงเนาะ ถ้าจากในภาพของเลเนอร์นั้น ก็จะเป็นในแนวโน้มขาลง ทีนี้เรากลับมาที่เนื้อหาของเรา เนื้อหาของเราถ้าเกิดว่าเราดูจากภาพนะครับ ดูจากโปรแกรม MT4 ของผมเนาะ เห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ราคามันมีการปรับตัวลงในแนวโน้มขาลง ส่วน MACD นะครับ ก็จะเป็นภูเขาลูกใหญ่เลย เป็นภูเขาใต้น้ำที่ลูกใหญ่ทีเดียว แล้วทีนี้ราคานั้นมันอยู่ในกรอบ sideway ซึ่งสมมุติว่าตอนนี้ผมไม่รู้เนาะว่าราคามันจะไปในทิศทางใดนะครับ เอาถึงตรงนี้แล้วกัน ราคามันจะเป็นไปในทิศทางใด ซึ่งถ้าตามกฎของเลเนอร์เนาะเขาก็จะบอกมาว่าจริงๆก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าราคามันจะไปในทิศทางใด แต่ถ้าเกิดว่าให้ทายมันจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มในเร็วๆนี้ ถ้าเกิดว่าเราดูจาก MACD เนาะมันก็จะมีภูเขาที่ลูกเล็กลูกเล็ก โดยที่เราก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าราคานั้นมันจะไปในแนวโน้มทางทิศใด ถ้าเกิดว่าดูจาก MACD ยิ่งลูกเล็กมากเท่าไหร่ ก็ให้เตรียมใจไว้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มที่เกิดขึ้นเร็วมากเท่านั้นนะครับ ทีนี้เวลาผ่านไป ปรากฏว่า ราคานั้นมันทะลุ breakout ลงมา เราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมครับว่ามันจะเป็น breakout จริงหรือ breakout ปลอม แต่ถ้าเกิดว่าเราดูไปเรื่อยๆ เราก็เห็นได้ว่าไอ้ภูเขาเนี่ยมันมีลูกใหญ่มากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่ามีลูกใหญ่แบบนี้เราก็สันนิษฐานได้เบื้องต้นว่า อ๋อ แบบนี้ราคาน่าจะเป็นโมเมนตัมอย่างข้อแรกที่ผมได้อธิบายไปน้องก็คือโมเมนตัมขาลงที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ โมเมนตัมขาลงที่แข็งแรงนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนมาเรื่อยๆเนาะเราก็จะเห็นได้ว่า มันเป็นภูเขาลูกใหญ่ แล้วตอนนี้เหมือนภูเขานี้มันก็จะกลับมาเป็นภูเขา เหนือน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เหนือน้ำแล้วเนาะทีนี้เมื่อเราเห็นแบบนี้ อันนี้เลเนอร์เขาไม่ได้กล่าวไว้เนาะแต่ว่าผมเอาเทคนิคส่วนตัวเสริมเข้าไปแล้วกันนะครับ ก็คือ เรามองแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าไอตัวภูเขานั้นมันเหนือน้ำแล้วตรงนี้บริเวณตรงนี้บนไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเข้าซื้อ buy ได้หรือยัง ส่วนตัวของผมเอง ผมจะให้ตัวเส้น EMA 2 เส้นนี้นะครับ ก็คือเส้น 26 และเส้น 12 นี้ รอสัญญาณว่ามันตัดกันหรือยัง ถ้ามันตัดกันแล้ว อย่างตรงไฮไลท์สีฟ้าตรงนี้มันตัดกันแล้วนะครับ แล้วก็ confirm ว่าตัว MACD มันก็เป็นภูเขาเหนือน้ำแล้ว ตัวเส้น EMA 2 เส้นนี้มันก็ตัดกันแล้ว ก็อาจจะเป็นสัญญาณในการเข้าซื้อก็เป็นได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากจะเข้าซื้อตอนนี้ ก็ เขาสามารถที่จะเข้าซื้อได้นะครับ เข้าซื้อบริเวณตรงนี้เนาะ เมื่อเข้าซื้อปุ๊บ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้น ปรับตัวขึ้น แล้วมันก็มีการย่อลงเนาะ มันก็เกิด Divergence เกิดขึ้นตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบแบบซื้อขายแบบรวดเร็ว หรือว่าซื้อขายตามการ swing trade ก็สามารถที่จะ กด order sell ระหว่างที่มันเกิด Divergence ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเป็นสายที่ถือเอาไว้ยาวๆเนาะ ก็สามารถที่จะถือเอาไว้ได้เรื่อยๆ เนื่องจากว่าไอ้ตัว ภูเขาบนน้ำเนี่ยมันจะเป็นลูกที่ใหญ่อยู่ ก็หมายความว่าไอ้แนวโน้มขาขึ้นที่มันกำลังขึ้นอยู่นี้ มันก็น่าจะขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆเลยแหละ จนกว่าที่มันจะมี ภูเขาใต้น้ำสูงๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เห็นได้ว่าภูเขาใต้น้ำยังเล็กๆอยู่เนาะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อย่างตอนนี้ก็เล็กๆอยู่ก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ ก็หมายความว่าไอ้แนวโน้มขาขึ้นนั้นมันยังแข็งแรงอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูไปเล็กๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันเกิดภูเขาใต้น้ำเกิดขึ้น นี่ครับ ในระหว่างนี้ มันก็จะเริ่มกลับมาเป็น sideway แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าถึงตรงนี้เนาะมันก็คือภูเขาใต้น้ำลูกใหญ่ ก็คือกลับมาในข้อแรกของเทคนิคของ Lehner TO ก็คือแนวโน้มขาลงนั้นมันแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้คือราคาปัจจุบันแล้วนะ ผมเลื่อนมาถึงราคาปัจจุบันแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามองจากราคาปัจจุบันนี้ เราก็เห็นได้ว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้มันเกิด Divergence ขาขึ้น เกิดขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นเทรดเดอร์ที่แบบเป็นสาย swing trader เนาะสามารถที่จะทำกำไรจากจุดเล็กๆ ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ราคานั้น มันกำลังจะมีการเหมือนจะมีการทำ divergence เนาะอย่างภูเขาตรงนี้ มีการขึ้นส่วน จุดต่ำสุดตรงนี้มันต่ำลง ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าเกิด divergence ขาอะไรเกิดขึ้นครับ ก็คือเกิด divergence ขาขึ้นเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากรับชมวิดีโอเกี่ยวกับ divergence เนาะจริงๆ แล้วผมทำวิดีโอแยกออกมาแล้วนะครับ เกี่ยวกับ divergence สามารถที่จะรับชมได้เต็มๆเลย เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์วิดีโอการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย divergence ให้นะครับ เนื่องจากว่า divergence เราสามารถที่จะดู divergence ได้ทั้ง MACD แล้วก็ Stochastic ทั้ง RSI ก็สามารถที่จะใช้ดู divergence ได้ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังอยากรับชมอยากศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ divergence เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์วิดีโอนั้นให้นะครับ เนื่องจากว่าผมเคยทำเนื้อหาเกี่ยวกับ divergence มาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมถึงตรงนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังนั้นอยากให้ผมทำวิดีโอหรือว่านำเนื้อหาวิดีโอของต่างประเทศในช่องใดในหัวข้ออะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะช่วยรวบรวมเนื้อหามาให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดกระดิ่งด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด